โอ้ยวันนี้วันเข้าพรรษางั้นเหรอโอ้ยขอนอนก่อนแล้วกันนะคะ
เอ๋พี่พิมพ์ยังไม่ตื่นหรือไงนั่นฮะวันนี้มันพระนะเข้าพรรษาแล้วด้วยโอ้ยไม่แล้วไม่แล้วแบบนี้ต้องรีบทำอาหารดูสิหลานสาวคนเดียวของฉันเนี่ยยังไม่ตื่นเลยว่าจะพาไปวัดสักหน่อยพี่พิมพ์เอ้ยนี่มีใครไปทำบุญบ้างหรือเปล่าจ้ากดไลค์ให้ดูหน่อยสิแล้วฉันน่ะจะเอาผลไม้เป็นล้างนะ You can buy the flower อารมณ์ดีจังเลยนะแต่ที่ทำให้อารมณ์เสียที่สุดก็คือหลานสาวของฉันเนี่ยไม่ยอมตื่นไปอาบน้ำเลยอย่าให้ยายโมโหนะพี่พิมพ์ตื่นได้แล้ว
โอ้ยก็มันง่วงนี่นะ
ตื่น
โอ้ยโอ้ตื่นก็ได้เจ้าโฟกัสอะไรกันนะกันหนาเนี่ยโอ้ยคุณยายนะ
เอ้ายายพี่พิมพ์ตื่นแล้ว
หิวข้าวโฟกัสหิวข้าว
เอ้ยกว่าเจ้าของแกจะตื่นนะไปกินข้าวกันนะโฟกัสมา
โอ้ยพูดดีแต่กับน้องหวานนั่นแหละคุณยายอ่ะหนูรีบไปแปรงฟันดีกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อว่าพี่พิมพ์นะโอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะตื่นแต่เช้าไปวัดเนี่ย
มานี่มาจะโฟกัสมากินให้อร่อยนะเฮ้ยเจ้าหมาของยายน่ารักจริงๆเลยมรดกฉันจะยกให้แกทั้งหมดเลยนะ อร่อยจริงๆเลยอาหารอันนี้นะกินซะลูกนะเอาพี่พิมพ์อาบน้ำหรือยังนะฮะพี่พิมพ์เฮ้ยอย่าให้ย่าโมโหนะแช่ในห้องน้ำอีกแล้วใช่ไหมเอ้าอย่าด่าพี่เลยนะเฮ้ยเจ้าหมานี่ก็พอกันนะกับเจ้านายเองเนี่ย
เอ้าพี่พิมพ์เสร็จยังเฮ้ยเจ้าโฟกัสพี่แปรงฟันอยู่รอแป๊บหนึ่งสิคุณยายขี้โมโหชะมัดเลยอ่ะรู้แล้วว่าจะไปวัด
ให้มันเสร็จเร็วๆนะไม่งั้นเจอไม้เรียวนะ
ยายโหใครเขาบังคับไปวัดกันเนี่ย
ไม่ต้องมาร้องไห้เลยนะไปรีบไปแปรงฟันเร็วๆซะ
หนูแปรงฟันอยู่นี่ไงยายโอ้ยแล้ววันนี้พวกเราสองคนก็ต้องไปวัดแต่ดูเหมือนว่าจะโดนบังคับมาวัดนะแล้วมันจะได้บุญตรงไหนเนี่ยยาย
เอ๊ะถึงวัดแล้วอย่าร้องไห้อายพระนะรู้ใช่ไหมว่าหลวงลุงเองบวชที่นี่ฮะพี่พิมพ์ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไปวัดเดี๋ยวยายพากินขนมที่วัดนะอร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะอ้าวดีจ้าตาหวาน
ทุกทีเลยแล้วฉันไม่ค่อยมาวัดด้วยนะมาวัดที่ไรเห็นอะไรแปลกๆทุกทีอ้าวพี่ตาหวานพี่ตาหวานก็มาวัดงั้นเหรอเอาอะไรมาใส่บาตรอ่ะ
พี่เหรอพี่ก็เอาดอกไม้นะสิว่าแต่เธอน่ะยังมองเห็นอะไรแปลกๆแล้วได้บอกคุณยายบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยบอกไปคุณยายจะเชื่อได้ไงล่ะคุณยายไม่ชอบเชื่อหนูหรอกหนูมันเป็นเด็กดื้อแล้วหนูก็จะไม่เข้าไปวัดแล้วก็ไม่ทำบุญด้วยอ่ะ
แล้วแต่นะจะเล่นอยู่ตรงนี้คนเดียวงั้นเหรอแถวนี้เป็นเขตวัดนะจ๊ะกันค่ะคุณยายมาทำบุญเหมือนกันหรอคะ
เฮ้ยเรื่องที่ฉันเห็นผีน่ะฉันไม่เคยบอกใครเลยนอกจากพี่ตาหวานเราไม่เข้าไปวัดดีกว่านั่นเราเล่นตรงนี้ดีกว่าเจ้าโฟกัสแต่เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะหรือว่านั่นเป็นวิญญาณของเจ้าที่ใช่แล้วแหละฉันมองเห็นวิญญาณแต่ว่าฉันไม่เคยบอกคุณยายเลยเอ้ยแล้วทำไมมันมาปวดฉันล่ะเราไม่รู้จักกันนะเอ้ยไม่อยู่แล้วยา ยายจ๋ารอด้วย
พระพายพระพายเพื่อนรัก
เอาล่ะสำหรับใครที่เข้ามาทำบุญที่นี่เนี่ยก็รีบใส่บาตรตรงนี้ซะตรงนี้นะเรียงกันไว้เรียบร้อยแล้วให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใส่บาตรกันนะจ๊ะ
โอ้
ใครใส่เสร็จแล้วก็เข้าไปฟังธรรมข้างในนะเดี๋ยวจะมีพระสวด
เฮ้ยค่อยสบายใจหน่อยวันนี้ฉันก็มาทำบุญให้กับสามีของฉันแล้วก็ลูก
พี่เธอก็มาทำบุญเหมือนกันหรอแต่ว่าช่วงนี้หายดีหรือยังอะที่คลอดลูกกลางทะเลหรือเปล่า
ยังเลยจ้ะจิตใจฉันยังห่อเหี่ยวอยู่ฉันก็เลยมาทำบุญ
วันนี้วันดีอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เจ้รีบไปใส่บาตรเถอะสามีเจ้จะได้บุญ
ฉันขอใส่บาตรถึงพี่นะแล้วก็ลูกๆของฉันถ้ายังหาไม่เจอขอให้ยังมีชีวิตกันอยู่นะดีใจจังเลยที่วันนี้วันเข้าพรรษา
โอ้เจ้คนสวยคนนี้ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมวางของไว้แล้วก็เข้าไปฟังธรรมข้างในนะเดี๋ยวพระเนี่ยก็จะให้พรเราด้วยไป
อุ๊ยนี่คุณยายพายทำไมปล่อยให้พระพิมพ์หลานตัวเองเล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยรีบใส่รีบไปดีกว่า
เอ๊ะบ่นอะไรถึงฉันนะฮะเอาล่ะใส่เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปข้างในได้เลยนะพระท่านรออยู่อ่ะ ยายพายหนูกลัวมากเลยอะอะไรของแกเนี่ยฮะยายกำลังจะใส่บาตรอย่ากวนยายนะไปอยู่ข้างหลังยายหนูเห็นผีอะไรก็ไม่รู้ ยายดูเหมือนมันจะตามยายมาด้วยนะ
เอ๋พูดอะไรสิสวนรีบใส่บาตรแล้วก็รีบไป
เอาเร็วๆข้างหลังน่ะพระท่านรอนะอุ้ยพระท่านฉันข้าวไม่เกิน8 โมงนะเร็วๆเห็นไหมเนี่ยพ่อใหญ่มาด่าฉันเลย
ถ้าเห็นผีอะไรนั่นก็มารีบมาทำบุญซะเอาไป
เฮ้ยพูดเพ้อเจ้อน่ะทุกครั้งเลยย่าชอบบอกหนูว่าพูดเพ้อเจ้อน่ะก็หนูเห็นจริงๆอุ้ยน่ากลัวชะมัดพูดไปก็ไม่เชื่อหนู
เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะที่ตามฉันมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแบบนี้ต้องรีบปรึกษาหลวงตาซะแล้ว
ไปรีบเข้าไปเร็วๆ
และอย่างน้อยฉันก็เข้ามาในวัดน่าจะปลอดภัยนะดูเหมือนว่าหลวงตาที่บวชไปน่ะก็เป็นญาติของฉันด้วยแหละและวันนี้ทุกคนก็เข้าพรรษากันทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันที่วัดหลวงตาจะทำอะไรนั่นน่ะมงเท่งมง
มากันครบแล้วใช่ไหมมงเท่งมงเอาละอิมัสมิงอวาเสอิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิวันนี้วันเข้าพรรษาขอให้ทุกคนทำจิตใจให้สว่างสดใสวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์จะได้อบรมสั่งสอนประชาชนและเตรียมการบวชให้กับกุลบุตรผู้มีอายุครบบวช
กลัวโฟกัสกลัวเอ้ยพี่พิมพ์ดูอะไรงั้นเหรอมีอะไรโฟกัสพี่ไม่เห็นมีอะไรนี่นะมันตามยายมาอีกแล้ว
พี่พิมพ์เบาๆหน่อยลูกกำลังให้พรอยู่เนี่ยเงียบๆไม่งั้นก็ไปเล่นข้างนอกอย่าเสียงดังในวัดเข้าใจไหม
ยายแต่ว่ามันตามยายจริงๆนะยายมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะแต่หนูเห็นคนคนนึงอะอายุน่าจะเท่าๆกับยายเลยแต่ว่าเธอมาในสภาพที่น่ากลัวอะ
เอ๊ะหลานฉันเห็นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเพ้อเจ้อหน้าไม่มีหรอก
นั่งดีๆได้แล้วเดี๋ยวยายจะพากลับบ้านแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าสวดมนต์วันนี้ก็จบสิ้นเพียงเท่านี้โยมพระพายเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะเอาเป็นว่าผู้ที่นั่งอยู่ในที่นี่ก็ฉันเพลนก่อนกลับบ้านแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โยมมายกสำรับมาให้พอดีเลยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
เอาละทุกคนทานข้าวก่อนนะวันนี้นะเป็นวันดี
ฉันแต่อยากเห็นทุกคนมาที่วัดนี้บ่อยๆนะป้าไปยกสำรับกัน
โอ้หลังจากที่พวกเรากินข้าวที่วัดเสร็จพวกเราก็ลากันกลับบ้าน
ยายพายกับพระพิมพ์ฉันกลับก่อนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้
พี่ตาหวานก็ขอลาก่อนนะพรุ่งนี้พี่ตาหวานมีธุระ
นี่ว่าแต่คุณเนี่ยจะไปที่ไหนต่อหรอคะโอ้ยห รู้สึกน่ากลัวจังเลยเห็นต้นไม้ตรงนี้น่ะนั่นน่ะสิคุณรีบไปเถอะน่ากลัว
เฮ้ยเรื่องที่พี่พิมพ์พูดวันนี้น่ะ
เดี๋ยวก่อนโยมพระพาย
เอ๊ะเฮ้หลวงตาเรียกด้วยล่ะคุณยาย
เอ๊ะหลวงตาเจ้าคะฉันน่ะเกือบลืมเลยนะคะว่ามีเรื่องจะคุยกับหลวงตานะคะเอ๊ะโยมพระพายมีอะไรจะคุยกับหลวงตางั้นเหรออย่าบอกนะว่าเรื่องนั้นน่ะ
คุยเรื่องอะไรกันอะอยากรู้จัง
ก็หลานสาวของฉันบอกว่าเห็นคนนั้นอีกแล้วอ่ะ
หนูเห็นจริงๆนะเขาตามยายมาอยู่อ่ะโอ้ยยายหนูก็เพิ่งเห็นในวัดนี่แหละตรงต้นไม้นั่นน่ะมันอะไรกันยาย
เอ๊ะ เรื่องจริงสินะโอ้ตรงนี้น่ะเคยมีคนจมน้ำมาก่อนยังไงล่ะ
นั่นไงแล้วเกี่ยวอะไรกับยายอ่ะ
โอ้ก็คงเคยเป็นเพื่อนเก่ากันนะ
โอ้ย
โชคร้ายที่ยายของโยมพิมพ์น่ะมองไม่เห็นเธอแล้วแหละ
แล้วทำไมหนูมองเห็นนะ
ก็เพราะโยมมีกรรมเก่าที่ค้างกันยังไงล่ะก็เลยตกสู่รุ่นหลานพระพายพระพายเธอทิ้งฉันทำไมรีบกลับบ้านกันดีกว่านะน่ากลัวชะมัดเลย พระพายเธอลืมสิ้นฉันแล้วเหรอเธอไม่อยากไปอยู่กับฉันหรือไง
โอ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรหรอก
พระพายเพื่อนรักพระพาย พระพาย
และดูเหมือนว่าเจ้าผีตนนี้น่ะไม่ยอมไปผุดไปเกิดคุณยายของฉันก็ไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังแล้วคืนนี้ฉันก็อ่านหนังสือแล้วก็ฟังวิทยุกับคุณยายที่ข้างนอก
เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยเข้าไปนอนนะนอนเล่นฟังวิทยุไปก่อนครับ
ง่วงนอนจังแต่ในตอนนั้นอยู่ดีๆฉันก็ได้ยินคนเรียกเอ๊ะ
โยมพระพายโยมพิมพ์โยมพระพาย
โฟกัสแกได้ยินคนเรียกไหมเหมือนเสียงหลวงตางั้นเหรอเฮ้หลวงตาจะมาทำไมตอนนี้นะ
โยมอยู่บ้านกันหรือเปล่าโยม
อ๋ออยู่ค่ะอยู่ค่ะอุ้ยตายแล้วคุณยายหนูยังนอนอยู่เลยอะว่าไงจ๊ะหลวงตาเอ๊ะทำไมได้มาดึกขนาดนี้น่ะทำไมหลวงตาไม่ยอมพูดล่ะทีนี้อ๋อเดี๋ยวหนูไปเรียกคุณยายให้นะยายคะ โอ้หลวงตามาจะไม่มีที่นั่งนะยายลุกขึ้นแล้วหลวงตามาที่บ้านทำไมก็ไม่รู้อะ
เอ๊ะวันเข้าพรรษาพระไม่ออกมาจากวัดนะนี่โกหกยายหรือเปล่าหลวงตาจะมาทำไมดึกๆกลางดื่นขนาดนี้
ก็หนูเห็นนี่เอ้าไปไหนแล้วอะ
ไม่เห็นมีใครสักคนเลย
ก็หนูยังยืนคุยอยู่
ไม่ต้องเลยนะไปเก็บเสื้อผ้าข้างนอกไปเดี๋ยวคืนนี้ฝนจะตกไม่ไหวเลยนี่หลานเนี่ยเริ่มเห็นอะไรเพี้ยนๆแล้วนะรีบไปเก็บผ้ามาไปหนูไหนมีแต่เสื้อผ้าตัวเองแต่มานึกๆดูแล้วนะอุ๊ยตายแล้วอยู่ดีๆหนังสือก็ตกงั้นเหรอเอ้าวิทยุก็พังเฮ้มันแปลกๆแล้วนะเนี่ยหรือว่าหลวงตาที่หลานฉันเห็นน่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้วันนี้มันเป็นวันแรงด้วยนะว้ายตายแล้วเนี่ยพี่เพมกลับมาก่อนลูก
หลวงตาจะหายไปไหนได้เนี่ยแปลกชะมัดเลยโฟกัสนายว่าป่ะโอ้ยแล้วคุณยายก็ใช้กลางดึกกลางดื่นมาเก็บเสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยนะเอ้านั่นไงหลวงตามาพอดีเลย
พระพายพระพาย
เอาแต่เรียกพระพายอยู่ได้หนูชื่อว่าพิมพ์นะนั่นมันชื่อยายหนูและร่างของหลวงตากลายเป็นผีผู้หญิงผมดำเลยช่
ฉันลืมไปเลยว่าช่วงนี้หลานฉันทักอะไรแปลกๆพิมพ์เข้ามาเร็วๆหลานไม่ได้การแล้วหรือว่าผีตัวนั้นมันตามฉันมาอีกนะนี่น้องพิมพ์โฟกัสไปที่วัดกันเร็วๆเร็วๆเฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยไม่อยากเดินผ่านหน้าวัดเลยกลัวชะมัดอ่ะนั่นสิเจ้ถ้าไม่ได้ผ่านมาทางนี้อ้าว
โอ้ยยายเอ้ยหนูกลัว
ไปรีบเข้าวัดเร็วๆสองยายหลานนี่อะไรอ่ะกลัวอะไรกันอ้าวเหมือนวิ่งหนีผีเลยอ่ะสองยายหลานคนนั้นน่ะจะรีบไปไหนกันนะ
หลวงตาอยู่นี่เองเหรอ
โอ้อย่างที่พวกโยมเห็นแหละนะตาน่ะจำพรรษาที่นี่ทั้งคืนทั้งวันไม่ออกจากวัด
นั่นก็ไม่ใช่หลวงตาสิที่อยู่บ้านน่ะแล้วเป็นใครอ่ะ
เป็นใครไปได้ล่ะก็ฉันเองไงล่ะโยมเองสินะพรรษาทีไรโยมก็กลับมาหาพระพายอยู่เรื่อยเลยทำไมฉันจะมาหาไม่ได้ล่ะเมื่อ50 ปีก่อนแกทิ้งฉันไปไม่ใช่เหรอ พระพาย
พระพายนั่นมันยายหนูนะแล้วยายไปทิ้งคุณตอนไหนเนี่ยยายพูดเลยเดี๋ยวหนูน่ะจะสื่อสารให้คุณยายเองคุณยายเธอบอกว่ายายน่ะทิ้งไปตอนไหนนะ
เรื่องเมื่อ50 ปีก่อนที่เธอตกน้ำเหรอเอ๊ะเรื่องนั้นนั่นเองนั้นพระพายก็ช่วยหมดแรงแล้วไม่ใช่หรือฉันทำทุกทางเพื่อช่วยเหลือเธอนะฉันขอโทษแพงปล่อยฉันไปเถอะนะฉันมีหลานแล้วแต่ว่าวันนั้นแกทิ้งฉันไปเองไม่ใช่หรอแกปล่อยให้ฉันจมน้ำแล้วก็ไม่ยอมกระโดดน้ำมาช่วยไม่ใช่เหรอ
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ก็ตอนนั้นที่เรายังเด็กเรายังไม่รู้เรื่องราวอะไรอะเราแอบไปเล่นน้ำด้วยกันฉันยังจำได้
นี่แพงเราแอบแม่ไปเล่นน้ำกันดีกว่านะไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพ่อพายเนี่ยจะช่วยดูแลเอง
ได้เลยจะเพื่อนรักงั้นเราก็ไปเล่นน้ำกันนะแต่แน่ใจใช่ไหมว่าคุณแม่น่ะจะไม่ดุฉันเพราะแพงน่ะค่อนข้างกลัวน้ำมากๆเลย
เธอนะไม่ต้องห่วงหรอก
เพื่อนกันนะ ในตอนนั้นที่พวกเราตัดสินใจแอบแม่ไปเล่นน้ำกันน่ะก็ตั้งใจว่าจะกระโดดลงน้ำด้วยกับเธอเอ้าจะไปไหนสองคนนี้น่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ได้ไปแอบไปเล่นน้ำซะหน่อยรีบไปกันดีกว่านะแพงพอพายเธอกระโดดลงก่อนสิให้เธอนั่นแหละกระโดดไปเลยนี่แน่ <laughs> ตลกเชื่อมัดเลยอะเห็นไหมเธอก็ว่ายน้ำได้นะพระแพง
เฮ้ยขาฉันเป็นตะคริวช่วยด้วย
เธออย่ามาล้อเล่นนะพระแพงเธอว่ายน้ำเก่งแล้วไง
ไม่ฉันจะจมแล้วช่วยด้วยฉันขยับขาไม่ได้รีบกระโดดน้ำลงมาช่วยแล้ว
ไม่เอาฉันกระโดดไม่ไหวฉันจะไปเรียกชาวบ้านมานะ
ในคืนพรรษานั้นน่ะฉันพยายามบอกชาวบ้านไปช่วยแล้วแต่ว่าไม่ทันฉันกระโดดน้ำลงไปช่วยแกฉันก็ตายเหมือนแกนะสิฉันทำเต็มที่แล้วโยมพระแพงการปล่อยวางแล้วก็ทำบุญเนี่ยเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่โยมพระแพงช่วยปล่อยเพื่อนไปได้หรือไม่แต่หากโยมพระแพงจะจองเวรจองกรรมไปแล้วล่ะก็จะไม่มีวันได้ไปผุดไปเกิดนะโอ้ฉันขอโทษนะเข้าใจแล้วค่ะหลวงพี่ฉันน่ะจะให้อภัยเพื่อนพระพายของฉันนะพระพายนี่ฉันเพิ่งรู้เลยว่าแกไปเรียกคนมาช่วยแล้วในตอนนั้นแกก็คงยังเป็นเด็กเหมือนฉันฉันขอโทษที่อยากจะจองเวรจองกรรมแก
ยายคะเพื่อนของยายบอกว่าเขาให้อภัยยายแล้วนะแล้วก็แล้วเหมือนตอนที่คุณจมน้ำน่ะคุณยายหนูก็คงเป็นเด็กแล้วก็ไม่ค่อยรู้เท่าถึงการหรอกแต่ว่าตอนนี้คุณยายก็ได้รับผลกรรมแล้วนะคุณยายหนูเสียใจมาตลอดเลยค่ะ
และสิ่งที่ฉันอยากบอก ฉันขอโทษนะ งั้นฉันขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย
หายตัวไปแล้วอ่ะโอ้ทุกครั้งที่เข้าพรรษาคุณยายมักจะเครียดแล้วก็กลัวแบบนี้นี่เอง
เอาละมนุษย์ทุกคนจงฟังไว้นะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หมั่นทำบุญไว้เยอะๆหลวงตาไปละงั้นเรากลับบ้านไปนอนกันนะพรุ่งนี้เช้ายายจะพามาทำบุญอีก
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วค่ะ